ครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับช่องปั๋งคุง Channel ครับ วันนี้ก็5 โมงวันที่ 26 มิถุนายนครับผม ก็วันนี้ จะถ่ายเจ้าโต้งให้รับชมครับผม อัปเดตครับผมอัปเดต ล่าสุดครับผม จากหน้าเละๆครับผมตอนนี้รอแล้วครับ รอแล้วไก่ชนชนหมื่นชนแสนชนล้าน แต่ชนไม่ได้สักบาทเดียว ถ่ายครับชมครับผม นี่ครับ ตัวนี้ จับง่ายครับจับง่าย ไม่ดื้อด้วยเนี่ย ดิ นี่ครับถ่ายอยู่หน้าบ้านครับผมวันนี้ ก็ มีเรื่องเล่า เจ้าโต้งเจ้าโต้ง จะเล่าอะไรพี่ฟังดีวะ ทำจนแบนบ้านก็ไม่ได้โอ้ แย่เลย นะครับ ให้รับชมเจ้าโต้งไปแล้วกันครับผม เจ้าโต้ง เก่งครับผมเก่งมากๆครับ เก่งกับตัวเมียครับตัวผู้ด้วยกันเก่งไม่ได้ เรานะครับ ยืดกล่องสักหน่อย มาเซลฟี่ ลงไป ห่วงตัวเมียมากเลย ห่วงได้แต่เจอตัวคุม เจออีกตัวหนึ่งคุม นี่ เราดูก่อนดูหน้าก่อนสิ พม่างอนครับ นี่ หัวมันจะงอนๆเลย ไม่เก่งหรอกครับผม เจอไก่เพื่อนบ้านมาตีเกือบตาย โดนตีนะไม่ใช่เขาตี เขาตีมาเก็บตายเลย มีตีเขา นี่ครับ รับชม สภาพตัวก่อนครับผม หน้ากำลังแดงครับผม รอสาวเลยครับ ดู รู้จะอัปเดตยังไงครับผมก็ นี่ครับ เอาไก่อัปเดตแล้วกัน ไม่เก่งตัวนี้ไม่เก่ง งูด้วยขาไม่ค่อยมีแรงครับ ซ้อมแต่ละทีโหสเปซสปะ ก็เลยปล่อยมันแบบตามธรรมชาติเลยครับ ไม่ได้ เอาไปตีครับอันนี้ ปล่อยมันเลยคือแล้วแต่เวรกรรมมัน มีคุณข้าวให้มันก็พอ คุณข้าวให้ข้าวโพดครับผม เลี้ยงข้าวโพดนะครับนี่ไงอย่างนี้เลี้ยงข้าวโพดนี่ ดูดิจับยังไงกับมือหมุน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 โชว์กล้องหน่อยสิโชว์กล้องหน่อยใจ โชว์กล้องลูกโชว์กล้อง เกาคางเกาคางเกาคาง เกาคางก็หลับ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 นะเนี่ยหลับหลับตาฝั่งหนึ่งลืน ตาฝั่งของผมเนี่ยลืน ทางด้านนู้นก็จะเป็นแม่ไก่ มีลูกประมาณ6 ตัวครับ เห็นไหม แม่นั้นเลี้ยงลูกดีครับ ไม่ค่อยเข้าบ้าน เอ้ยเดี๋ยวก่อนสิ มาเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนตั้งกล้อง โชว์ตัวหน่อยสิโอ้โห ตัวเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านโอ้โห โดนตีเก็บตาย แป๊บนึงนะครับขอ ตั้งกล้องดีๆก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม โชว์ตัวกันหน่อย ตอกตอกตอก ดูเบอร์แข้งครับเบอร์แข้ง แข้งบวมด้วยครับแข้งฝั่งนี้บวม น่าจะตีกันชุดนั้นนะครับผมตี ผมก็ไม่ได้เอาคลิปลงสักที เตะโดนเหล็ก โบ๊ะเลย เราก็นึกว่าเหล็กหักไปแล้ว ไม่ใช่ครับ แข้งไก่ไปแล้ว ตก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  ชอบเลี้ยงไก่นะ มันไม่มึนดีมันไม่ดื้อดี มันมึนแต่ไม่ดื้อ พอจับตัวเมียมันไม่ได้นะไล่คุมเตะเลยนะ ไล่คุมเตะเลย โกรธซะด้วยไม่ เมียข้าใครอย่าแตะมันบอกเงี้ย ไล่หวดคนเลย บู๊ ว่าจะลองดูไม่ มันไม่มีตัวเมีย จับได้ ถ้าจับได้จะลองมันจะวิ่งไล่เลย จับปุ๊บวิ่งจู๊ดเลย อ่ะขันดิขันสิ กุกกุกกุก ขันดิขันให้ดูดิ ขันให้ผู้ชมทางบ้าน ดูหน่อยสิแล้วจะหลับทำไมเนี่ยโอ้โหไม่ได้หลับไม่ได้นอนหรือไงเนี่ยโอ้โห หลับซะละดูดิ หลับแล้วครับหลับดูดิดู หลับจริงครับหลับของจริงด้วยครับดูดิ ดูดิ หลับเลยดีดีดีเลยแต่ไม่โกนนะเนี่ยโอ้ดูดิ อ่ะโอ้ยจ้ะตาเป๋วเลยหลับต่อหลับต่อหลับต่อไม่มีใครแกล้งไม่มีใครแกล้งไม่มีใครแกล้ง นอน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  หลับต่อ อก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  ไม่เก่ง ไก่กระจอก แต่ก็ ใจสู้ดีนะพูดถึง ตัวเองจะตายขนาดไหนนอนแบบนอนแผ่หลาเลยนะ โดนตีวันนั้นนอนแบบนอน ฟุบกับพื้นเลย ก็เลยว่า อะไรวะ มาชุด ตะเกียบมันห่าง มันไม่ดื้อจับนิ่งดีนะพูดถึงโอ้ยเดี๋ยวเอาทรยศกันซะแล้ว ทรยศกันซะแล้ว เดี๋ยวก่อนดิ เฮ้ย ดื้ออะไรนักหนาเนี่ย นี่ครับ วันที่26 มิถุนาครับผม เวลา 5 โมงเย็นครับผม อัปเดตให้ฟังครับผมว่าเจ้าโต้งนั้น สิ่งแก่แล้วครับ นอน นอนเลย ไม่มีอะไรจะถ่ายให้ดูครับผม ถ่ายไก่นี่แหละครับ ล่าสุดแล้ว โอเคครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อันนี้ก็ไม่มีสาระครับผม สาระดีกว่านี้ไม่มีเหมือนกันครับ มันโอเคครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม อันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมโอ้โอ้ โอ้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 